สวัสดีค่ะทุกคน จริงๆแล้วคลิปนี้เราจะต้องกางเต็นท์ใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนที่เราบอกว่าเรามาทริปอีสานเราจะมากางเต็นท์ที่อุบลด้วย จริงๆเราหาที่กางเต็นท์ที่อุบลไว้ สองสาม ที่นะคะ แต่สรุปก็คือเราก็ไม่ได้ไปกางค่ะ เพราะว่าพอเราออกจากศรีสะเกษเราก็ไปที่วัดหลวงปู่ศรี เราได้ไปฝึกกรรมฐานที่นี่อยู่ประมาณ สาม คืนนะคะ ซึ่งการฝึกที่นี่เราจะต้องกางเต็นท์นอน นอนกับพื้น ไม่มีเบาะอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เดินจงกรม ซึ่งเดินจงกรมเยอะมากค่ะ วันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง ดังนั้นการเที่ยวในจังหวัดอุบล เราก็เลยจองเป็นที่พักแทนนะคะ และที่แรกที่เรามาพักก็คือที่ UR Camping ค่ะ ส่วนอีกสองที่นั้นก็เป็นที่พักธรรมดา เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการรีวิวนะคะ เราจะรีวิวแค่ที่นี่ จริงๆที่นี่ตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆชมเท่าไหร่ละค่ะ แต่คิดว่าไหนๆก็มาแล้ว แล้วที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์ด้วย เราก็เลยนั่นแหละค่ะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันจ้า ที่ UR Camping จะอยู่ใกล้กับวัดสิรินธรนะคะ หรือวัดภูพร้าวนั่นเอง ให้เราขับมาทางวัดนะคะ แล้วก็พอเราเลยปั๊ม พี ที ให้เรากลับรถ พอมาถึงตรงนี้อะค่ะ ตรงแยกตรงนี้ที่เราอะไม่สามารถเลี้ยวมาได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าซอยที่เราจะเลี้ยวเข้าอะ มันไม่ได้อยู่ตรงที่กลับรถ มันเลยไปอีก เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ เราก็เลย พี ที ไปแล้ว เราก็กลับรถ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยนี้เลยค่ะ
เล็กมาก
จริงๆแถวนี้ก็มีลานกางเต็นท์อื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ ไว้ถ้าเรามีโอกาสเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ที่พักของเราจะอยู่ข้างในสุดเลยนะคะ จะติดกับเขื่อนสิรินธรเลยค่ะ พอขับตรงมาเรื่อยๆเราจะเจอสี่แยกนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราตรงไปต่อนะคะ ไม่ต้องเลี้ยว
ถึงแล้ว UR Camping วันนี้เราจะมานอนที่ UR Camping นะคะ อยู่ติดกับเขื่อนสิรินธร แต่ว่าเราไม่ได้กางเต็นท์นะคะ จริงๆที่นี่มีลานกางเต็นท์ด้วย แต่เราไม่ได้กางเต็นท์จ้า เรามานอนบ้านพัก เอิ่ม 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 เราเข้าไปได้ไหมนะ หรือเราต้องจอดข้างนอก ไม่รู้ อ๋อสนามไม่ไม่ไม่ได้อาหารเช้า อ๋อ เป็นอะไรคะข้าวต้ม อ๋อ
ที่นี่จะมีทั้งห้องพักนะคะ ห้องพักก็จะมีหลายขนาดเลย แล้วก็มีร้านคาเฟ่ ร้านอาหารนะคะ มีลานกางเต็นท์ด้วย ใครที่ไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถมาร้านคาเฟ่หรือมาทานอาหารที่ UR Camping ได้เหมือนกันนะคะทุกคน
เอา วิ่งหนี บ้านต้นไม้เอ
หลังที่เรามาพักคือบ้านต้นไม้ A นะคะ ที่นี่จะมีสองหลังนะคะ มีต้นไม้ A กับต้นไม้ B จะบอกว่าหลังนี้ไม่เหมาะกับเด็กและคนแก่นะคะ เพราะว่าบันไดมันค่อนข้างห่างกันมาก เราเดินแล้วยังกลัวเลยค่ะ กลัวจะหล่น กลัวจะก้าวไม่พ้นนะคะ
โอ้ยสูง
แนะนำว่าถ้าอยากนอนบ้านต้นไม้แล้วมีเด็กหรือมีคนแก่ให้เลือกบ้านต้นไม้ B นะคะทุกคน
อ้า อ่ะ อ่ะ อ๋อเข้าทางนี้ ประตูอยู่ตรงนี้ บ้านต้นไม้เอที่เราอยู่นะคะ โอ้ยน่ารักเล็กๆจุ๋มจิ๋มมาก
ตรงนี้จะเป็นบ้านไม้ส่วนกลางนะคะ ที่ทุกคนที่มาพักหรือมาทานอาหาร มาที่ UR Camping สามารถมานั่งเล่นได้นะคะทุกคน
อันนั้นชื่อบ้านเลย สไลด์ลื่นค่ะ
โอ้ดีนะเช็คขานะ
ตุดขาดไหม
และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านคาเฟ่นะคะ ซึ่งตอนที่เรามาพักเราได้โปรโมชั่น นี่ค่ะ ได้คูปอง หนึ่งร้อย บาท แทนเงินสดนะคะ ถ้าสั่งเกินก็จ่ายเงินสดเพิ่มเอานะ
ตรงนี้คือบริเวณสำหรับกางเต็นท์นะคะทุกคน น่าจะกางได้สักเต็มที่เบียดเบียดกัน ถ้าเต็นท์ใหญ่ก็คือสองเต็นท์ค่ะ แต่เต็นท์เล็กก็เบียดเบียดกันก็ห้าหกเต็นท์ได้อยู่ แต่ถ้ากางเต็นท์ก็กางทับไม่ได้นะคะ L L L หนุ่มหล่อหืม
ตรงนี้คือห้องน้ำและห้องอาบน้ำส่วนกลางนะคะ บ้านที่เราพักบ้านต้นไม้จะไม่มีห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครก แล้วก็รวมกับฝักบัวไปในตัวนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ พอตกเย็นประมาณห้าโมงเราก็ขับมาที่วัดภูพร้าวนะคะ เพื่อที่จะได้มารอดูใบโพธิ์เรืองแสงที่หลังวัดค่ะ นี่พระอาทิตย์กำลังตกเลย สวยมาก
ได้ได้ สิบบาทสิบบาท ถ่ายแล้วมันเห็น แต่อันนี้มันมืด ผมก็มองไม่เห็นว่าอะไรเป็นอะไร มืด มืดมากไม่เห็นหน้า
และก็ถึงเวลาอาหารเย็นเราสั่งเฟรนช์ฟรายมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นที่เราได้ก็คือ นี่จ้า เขาแถมหมูกระทะให้ด้วยค่ะชุดหนึ่ง ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าหมูกระทะแถมน่าจะกินไม่อิ่มหรอกสองคน ก็เลยสั่งเฟรนช์ฟรายมาเพิ่ม แต่ว่าผลสรุปก็คือ กินกันไม่หมดค่ะ กินกันจนเหนื่อยมาก ให้หมูเยอะมากเลยค่ะที่นี่ อร่อยนะคะ และตรงนี้จะเป็นที่ทานอาหารเช้านะคะ นี่อาหารเช้าของเราก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีขนมปังนะคะ ให้คีบเองเอาไปใส่เตาปิ้งแบบนี้จ้า แล้วก็จะมีพวกชากาแฟโอวัลติน มีแยมต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสลัดผักนะคะ ก็จะมีไข่ต้มให้ มีข้าวโพด มีลูกเดือย แล้วก็จะมีผักกาด แครอท กะหล่ำ อะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยตามหม้อก็จะเป็นสลัดผักนะคะตรงนี้ ส่วนหม้อนี้ก็คือน้ำสลัดนะคะ หลายๆคนก็จะงงว่าคืออะไร แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของข้าวต้มนะคะ คือจะบอกว่าข้าวต้มที่นี่อร่อยมาก แต่เราจำไม่ได้ว่าเป็นข้าวต้มหมูหรือข้าวต้มไก่ แต่รู้แค่ว่าเราอะเติมไปประมาณสองถ้วย สองชามใหญ่ๆได้เลยค่ะ อร่อยมาก คือถ้าเราไม่จุกอะก็อยากอยากจะกินอีกนะคะ แต่ว่าเราจุกอิ่มก็เลยกินได้แค่นั้นแหละค่ะ แต่บอกเลยว่าข้าวต้มไม่ควรพลาด อร่อยจริงๆและก่อนกลับเข้าเมืองนะคะ พวกเราก็มาที่นี่เลย ร้านคาเฟ่ที่มีชื่อว่าความทรงจำค่ะ ร้านนี้จะอยู่ใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ ใครที่มาเที่ยวที่ผาแต้มก็แวะมาร้านนี้ได้เลย เป็นร้านที่น้องๆที่อุบลแนะนำมาว่าต้องมาให้ได้ ซึ่งก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เมนูเครื่องดื่มคืออร่อยมาก มีแบบ มีหลายแบบให้เลือกด้วย เมนูเค้กขนมหวานก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ที่ร้านจะตกแต่งแบบเรียบง่าย ดูโล่งๆ ดูสบายตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะอยู่ริมโขงเลย สามารถลงไปถ่ายรูปเล่นข้างล่างได้ค่ะ และที่นี่ก็ไม่ได้มีแต่ร้านคาเฟ่นะคะ ยังมีที่พักอีกด้วย ก็สามารถจองที่พักมาพักกันได้นะคะทุกคน แต่เราอะแค่แวะไปทานน้ำเฉยๆ จบแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวที่พักสั้นๆนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย